เขาจะแตกหน่อแล้วก็เขาก็จะออกไปเป็นเนี่ยค่ะ ลักษณะคือเขาเรียกหญ้าอะไรคะทุกคนเนี่ยเนี่ยค่ะนี่ ถ้าเป็นภาษาทางบ้านนี้เขาเรียกว่าหญ้าแห้วหมูนะคะเนี่ยค่ะหญ้าเนี่ยขนาดว่าไถกบปั่นนะคะ ให้มันพวนพอมีมีมีรากข้างล่างเนี่ยอีทกลัวว่ารากของมันสำปะหลังเนี่ย จะโดนรัดนะคะดู สวัสดีค่ะ เปิดเปิดคลิปมานะคะ กับบรรยากาศเกี่ยวกับมันสำปะหลังอีกแล้วค่ะในคลิปนี้ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะอีทจะให้ทุกคนได้ดูต้นมันสำปะหลังที่เป็นมันนา ซึ่งปลูกได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ ตอนนี้ท่อนนี้ถึงถือได้ว่าเป็นท่อนที่แตกตาใบได้เร็วมากนะคะ ทุกคนสืบเนื่องจากท่อนพันธุ์เนี่ยมีความสด แล้วก็มีการแช่น้ำยานะคะ ท่อนมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนตอนที่เราได้ทำการตัดหรือหมักไว้ในกระสอบเนี่ยเขาจะแตกตาใบเร็ว พอเวลาที่เรามาปักนะคะ ไม่เกินไม่เกินสองวันหรือสามวันนะคะ รากเขาก็จะเริ่มแตกออกมาแล้ว แต่ว่าในคลิปนี้นะคะอิฟจะพาทุกคนมาดูค่ะ ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆในร่องมันสำปะหลังนะคะ จะเต็มไปด้วยหญ้านะคะ ซึ่งหญ้าชนิดนี้ทุกคนหญ้าชนิดนี้เป็นชนิดที่เรียกได้ว่าทำลายยากมากนะคะ เวลาที่จะปลูกมันสำปะหลังก็คืออีจะกลัวมากเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าแปลงไหนที่มีหญ้าประเภทเนี้ย เพราะว่าหญ้าชนิดนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีการไถ ตากนะคะ เพื่อที่จะให้เขาตายรากเขาตายทุกคนดู เขาจะ มีอัตราในการขยายพันธุ์ได้เร็วมาก เพราะว่าหญ้าชนิดเนี้ยนะคะ เขาจะแตกหน่อแล้วก็เขาก็จะออกไปเป็นเนี่ยค่ะ ลักษณะคือเขาเรียกหญ้าอะไรคะทุกคนเนี่ยเนี่ยค่ะนี่ ถ้าเป็นภาษาทางบ้านนี้เขาเรียกว่าหญ้าแห้วหมูนะคะเนี่ยค่ะหญ้าชนิดนี้นี่ตายยากมากกำจัดยากมากนะคะ ขนาดว่าแปลงนี้นะคะ ทุกคนเป็นมันนานะ เดี๋ยวอีกขอขอเท้าความอย่างนี้ก่อนนะคะว่าแปลงนี้เป็นมันสำปะหลังที่ปลูกในแปลงนานะคะ ทุกคนแล้ว คือพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นที่นาที่ค่อนข้างจะอยู่สูง แล้ววัชพืชชนิดนี้นะคะหญ้าชนิดนี้มันจะเจริญเติบโตได้ดีมาก ถึงแม้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะ มันจะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ มันก็ยังสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดี เพราะว่ามันจะใช้เง่าหรือรากของมันเนี่ยค่ะ เนี่ยขนาดว่าไถกบปั่นนะคะ ให้มันตายแล้วมันก็ยังไม่ตายนะคะ ทุกคน อีกก็กำลังลุ้นอยู่นะคะว่าบริเวณตรงเนี้ยนะคะ มันจะรอดไหมมันสำปะหลัง แต่ตอนนี้คือตัดแล้วก็ปักไว้เนี่ยก็คือน้องกำลังแตกตาแล้วนะคะ ทุกคน แต่ข้อเสียก็คือว่าตอนที่เขาแตกตาเนี่ยทุกคนพอมีมีมีรากข้างล่างเนี่ยอีกกลัวว่ารากของมันสำปะหลังเนี่ย จะโดนรัดนะคะด้วยหญ้าหรือวัชพืชชนิดนี้แหละค่ะทุกคน เพราะว่าหญ้าชนิดนี้น่ะดูทุกคนดูรากเขา ขนาดว่านี่คือไถกลบกับไถปั่นแล้วนะคะเขาก็ยังไม่ตายนะคะเขาก็ยังแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคือด้วยระยะเวลาที่ก่อนที่เราจะปลูกมันสำปะหลังนะคะ เราก็ได้มีการมาเตรียมดินก่อน มีการไถ ไถเปิดหน้าดินตากหน้าดินไว้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ คุณพ่อก็ไถสองรอบเลยนะคะ แปลงนี้เพราะว่าแปลงนี้มันมันวัชพืชมันเยอะแล้วมันยิ่งเป็นหญ้าชนิดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวว่าหญ้าชนิดนี้นะพอเวลารากของมันสำปะหลังมันแตกขึ้นมาใช่ไหมคะ หญ้าตัวนี้มันจะรัดรากมันสำปะหลัง แล้วมันจะทำให้ต้นมันสำปะหลังเนี่ยไม่โตนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้อีทก็ไม่อยากจะใช้ยาคลุมวัชพืชนะคะ คือตอนนี้หญ้าชนิดนี้มันไม่สามารถที่จะย้ายใช้ยาคลุมวัชพืชได้นะคะ เพราะว่า มันไม่ได้คือรากของมันแข็งแรงมากนะคะ ทุกคนมันสามารถจะเจริญเติบโตได้แม้กระทั่งว่าดินไม่มีความชื้นมันก็ยังโตได้นะคะ ทุกคน ใครมีวิธีในการกำจัดวัชพืชชนิดนี้นะคะ ช่วยแนะนำอีทหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าคืออันตรายมาก ตอนนี้มันสำปะหลังมันแตกตาตาใบขึ้นมาแบบนี้นะคะ อีทก็ไม่อยากที่จะใช้ยาในการเข้ามาฉีดพ่นในไร่ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่นาด้วยนะคะ ทุกคนอีทก็จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการปลูกข้าวในรอบต่อไปนะคะสำหรับใครมีวิธีกำจัดวัชพืช ที่แบบว่าเป็นระยะสั้นนะคะ ทุกคนก็ช่วยแนะนำอีทหน่อยนะ ที่แบบว่าไม่เป็นอันตรายต่อมันสำปะหลังที่เขากำลังจะเจริญเติบโตนะคะ ทุกคนช่วยแนะนำอีทด้วยเนาะเดี๋ยวก็ยังไม่ซูมนะคะเดี๋ยวอีทให้กล้องซูมก่อนเนี่ยค่ะ ตอนนี้คือตาใบกำลังแตกกำลังน่ารักเลยนะคะ เนี่ยค่ะดูดู อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆเดี๋ยวอ่าเห็นไหมคะเนี่ย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอีทขอดูรากน้องมันสำปะหลังนิดนึงโอ้โหลำต้นของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยรากของวัชพืชชนิดนี้นะคะไอ้ไอ้หญ้าแห้วหมูเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ยแต่ว่าดินด้านล่างนี้ก็ยังชื้นอยู่นะคะ อ่าดินด้านล่างนี้ก็ยังมีความชื้นนี่เห็นไหมรากของเขาแตกออกมาแล้วนะคะ จะสู้รากของอันนี้ได้ไหมเนาะไอ้ก็ก็คิดอยู่นะคะ ทุกคนซึ่งบริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะหญ้าชนิดเนี้ยจะขึ้นเต็มเลยถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆเนาะ คือเยอะมากนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวยังไงเอสจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนที่มันสำปะหลังอายุได้ประมาณสักหนึ่งเดือนเต็มเนาะตอนนั้นแหละก็จะเข้ามากลบปุ๋ยนะคะ แต่ว่าแปลงนี้จะไม่ได้ทำการกลบวัชพืชนะคะ ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงก่อนว่าจะยังไง เพราะว่าเท่าที่อีทเดินดูเนาะไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ ขึ้นกำลังขึ้นเขียวๆเลย ก็ภาวนานะคะ ทุกคนว่าช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งมีฝนแล้วกัน เดี๋ยวปล่อยให้ให้มันสำปะหลังเนี่ยเขาได้แตกแล้วก็สร้างพุ่มใบขึ้นมาอีกนิดนึงก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มันคลุมร่องนิดนึงนะคะ คือตอนนี้คือใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเพราะว่าหลังจากที่เห็นวัชพืชหญ้าแห้วหมูนี่คือมันขึ้นเยอะมากนะคะอีกก็กลัวว่าพอมันสำปะหลังมันลงหัวแล้วใช่ไหมคะ มันมีรากมันลงหัวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหญ้าตัวนี้ก็จะคลุมนะคะ พอคลุมเสร็จแล้วปุ๊บเวลาที่เราเอาปุ๋ยมาหว่านใช่ไหมคะทุกคนพอตอนที่เราเอาปุ๋ยมาลงเนี่ยมันสำปะหลังของเราก็จะได้กินไม่เต็มที่ มันก็จะมีแต่วัชพืชชนิดเนี้ยค่ะ ได้กินปุ๋ยได้กินอาหารที่เราเอามาบำรุงมันสำปะหลังนะคะ ค่ะสำหรับใครมีวิธีดีๆนะคะ หรือว่าแนวทางนะคะ ยังไงก็เข้ามาแบ่งปันอีทหน่อยนะคะ เข้ามาบอกหน่อยว่าถ้าวัชพืชมันเยอะแบบนี้เราควรจะกำจัดอย่างไรนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะอีทก็น่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในไร่มันสำปะหลังแล้วล่ะค่ะ เป็นมันนานะคะ ทุกคนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ